ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยมาแบบว่าใช้แสงธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นแสงธรรมชาติ เห็นกันเนาะ น่าจะเห็นกันชัดเจนอยู่นะคะ ก็วันนี้เรามารีวิว Unbox ในส่วนของการที่เป็น เอิ่ม <laughs> ชุดของเรียกว่าเป็นการบำบัด เป็นการ healing เป็นการดูแลจิตใจนะคะของตัวเอง ดูแลเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ บำบัดเพื่อให้ เอ่อ กลับมาเป็นปกติ ปกติไม่ได้หมายความว่าเป็นบ้า <laughs> ใช่ไหม คือหมายถึงเรื่องราวของการสมดุลค่ะ สมดุลพลังงานของตัวเองนั่นเองเนาะ เออ จากเดิมจิตเราอาจจะแบบวิ่งวุ่นวุ่นวายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาสู่ภาวะปกติอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ชื่อว่า Wisdom for healing cards นั่นเองนะคะ ชุดนี้ เอ่อ เรารับมาจาก จาก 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 <laughs> จากนอกประเทศ <laughs> จากนอกประเทศนะคะ ก็รอบนี้มา มาล็อตแบบทั้งล็อตเลยใหญ่มากๆ ล็อตใหญ่นะคะ ก็ได้รับมาเนื่องจากว่าเขาอั้นมานานมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ยคุณ Caroline Myss ใช่ Caroline Myss นั่นเองนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะคะ น่าจะเป็นไพ่ในเชิงของการแบบทำให้คุณพออ่านแล้วเนี่ยคุณจะทำ จะทำให้คุณมีทางออกมากขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้น ฝึกเพื่อให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสมดุลและสมบูรณ์ นี่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ ไม่ใช่แบบ คือคนเรามันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์นะ เราหมายถึงในมุมของการที่เราจะมีสมดุลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยพร้อมสำหรับการงาน การเรียน ความรัก สุขภาพ พร้อมในพวกเนี้ย คือพร้อมเพื่อที่จะไปเจอกับสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ มันไม่จำเป็นต้อง เพอร์เฟกต์ ถูกปะ แต่ต้องมีสมดุลที่พร้อม จิตใจที่พร้อมที่จะเจอกับทุกสถานการณ์ที่กำลังจะเข้ามาหาเรา อารมณ์ประมาณนี้เนาะ อ่า ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ทุกเวลาและทุกวัน อารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการมาแบ่งปันกัน บางคนอาจจะอยู่ในมุมที่วีคมากๆ ดาวมากๆเลยนะคะ หรือแบบอารมณ์ที่โหช่วงนี้ฉันแกว่งมากเลยนะคะ แต่มันก็จะมีคนอื่นๆที่เขาไม่ได้แกว่งพร้อมๆกับเรา หมายถึงว่าเขาไม่ได้ลงต่ำ <laughs> ลงต่ำหมายถึงว่าในมุมของการที่โอ้วันนี้เจอเรื่องแย่ๆมาทั้งวันเลยนะคะ มันก็อาจจะมีคนรอบข้างคุณ หรือแม้กระทั่งกับ YouTube เอง หรือว่า เอ่ อช่องเพลง หนัง ดนตรี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ มันอาจจะมาทำให้คุณดีขึ้น เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นการรักษา balance กัน วันหนึ่งคนหนึ่งอาจจะ weak ได้ คนหนึ่งอาจจะอ่อนแอได้ เอ่อ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ก็จะมีความเข้มแข็งอยู่ ก็จะมาเติมเต็มความเข้มแข็งซึ่งกันและกัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่จำกัดเฉพาะคนที่อยู่ข้างๆคุณ แต่มันหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มาจากใน เอ่อ สื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โอเค พูดซะยาวเลยวันนี้เรามา unbox ในส่วนของชุดนี้กันนะคะ Wisdom for healing cards นะคะ ชุดนี้เนี่ยของ Hay House นั่นเองนะ แล้วก็นี่ๆๆให้ดูตัวอย่างของหน้าด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ มีภาพที่ค่อนข้างสดใสแล้วว่า เอ่อ ใครหลายๆคนที่ตามหา Answer is simple นะคะ <laughs> Answer is simple ก็จะเป็นอารมณ์ภาพคล้ายๆประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่อ่านอาจจะอ่านค่อนข้างง่าย แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรดีล่ะ พลังงานดีเหรอ อืม มันก็ เราก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นภาพที่ค่อนข้างสดใส มันอาจจะทำให้เราเห็นทางออกของปัญหามากขึ้นนั่นเองเนาะ คนก็เลยอาจจะตามหากันนิดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ Wisdom of เอ่อ Wisdom for Healing นะจ๊ะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย หมายถึง <chuckles> หมายถึงว่าไม่มีคู่มือมาให้นะคะ เพราะว่าคู่มือเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในนี้แล้ว น่าจะอยู่ในด้านหลังแล้ว ด้านหลังของไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กัน เอ่อ มาในกระดาษรัดไพ่แบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ Dear friend Caroline เขาพูดถึงทุกคนว่า hmm healing is more than confronting the challenge of an illness โอ้ เป็นมากกว่าการที่แบบจะไปเหมือนกับ เอ่อ ไปรักษาในเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ The wise approach is to realize that is a lifestyle requiring a constant attention to well-being of your mind เออ มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้แบบ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น หรือเป็นเรื่องราวของการที่ดูแลรักษาจิตใจร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะ อืม Illness often forces this card อ่ะข้ามมาเลยแล้วกันนะคะ These cards were created for repeated อืม use as the task of keeping healthy เออ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแบบเป็นอะไรที่มีความแบบสมบูรณ์ทางด้าน <chuckles> ร่างกาย จิตวิญญาณ แล้วก็ด้านของอารมณ์ ระดับอารมณ์ให้มันคงที่ไปตลอดทั้งวัน <chuckles> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็คือเรียกว่าเหมือน เหมือนที่ตอนแรกบอกไว้เนาะ ก็คือเหมือนกับเป็นอะไรที่จะช่วยให้เรารักษาสมดุลของจิตใจของร่างกายของอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ อ้อ นี่ๆๆ คุณ Caroline เขาหน้าตาประมาณนี้นะคะ Carol has worked in field of energy medicine and human consciousness โอ้ เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการพวกนี้เนี่ยมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีละนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้เราก็จะได้รับความรู้รับข้อมูลจากชุดนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอเค นี่ค่ะ เอ่อ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปภาพเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นคำความหมายคำอธิบายอะไรอย่างงี้นะคะ เกี่ยวกับไพ่ใบนั้นๆนะ Identify change เอ่อ ตัวไพ่น่ะค่ะ <chuckles> เออๆ เอาจริงๆพอจับไปแล้วรู้สึกเหมือนกำลังดูไอ้ตัว Answer Simple เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ย อืม ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ เผื่อจะแบบ <chuckles> ไม่ได้มาป้ายยาแต่ว่าก็คืออาจจะได้อีกสักชุดหนึ่ง <chuckles> Identify Change นะคะ ชุดนี้ข้างหลังก็จะบอกว่า Today's lesson บทเรียนของวันนี้คือคุณควรจะทำอะไรจ๊ะ เขาบอกว่า identify one small change that you've been postponing เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่า อ่า เฮ้ย ถ้าอยาก ใน ในเรื่องเนี้ย ถ้าเราเจอกับเรื่องนี้นะ ควรจะต้องแบบทำตัวยังไง ควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ มีคำแนะนำให้สำหรับไพ่ชุดนี้นะ เอ่อ this could be anything from cleaning drawer อืม ลองฝึกค่ะ เขาบอกว่าให้ลองฝึกดูในเรื่องราวพวกนี้ก็จะบอกวิธีการฝึกมาให้นะคะ Your goal is เอ่อ your goal เป้าหมายของคุณก็คือว่า to recognize that you postpone even small insignificant changes because in the end you know that อืม โอเค เป็นเหมือนกับไพ่ที่จะชวนให้เราฝึกฝนพัฒนาจิตใจ อารมณ์จิตวิญญาณของเรานะคะ แอ ฝึก ฝึก ฝึกพวกนี้ แล้วเราจะทำให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ใบแรก ขออนุญาตเถอะเปิด เปิด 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 เออ ชัดเจนขึ้น อ้าว อย่างงี้ <chuckles> เห็นชัดขึ้น <chuckles> แสงข้างนอกน่าจะไม่พอแล้วนะคะ อะฮะ โอเค นี่ สวยดีนะ สีสันเขาสดใสดีค่ะ ใบถัดมา pay attention to your body ว้าว Today lesson บทเรียนของวันนี้คืออะไรหรอ เขาบอกว่า on this day think about one thing that your body requires um it didn't need yesterday ให้ listen observe ให้ฟังค่ะ ให้สังเกตค่ะ แล้วก็ตั้งใจ คือเหมือนกับแบบให้ความสนใจกับ เอ่ พวก ความเครียดที่มันเกิดขึ้นกับทางร่างกายจิตใจทางอารมณ์อะไรพวกอย่างงี้กับ กับตัวเราอะเนาะ ก็ให้เหมือนกับกลับมาสังเกตดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วร่างกายของเราเนี่ยมันมีการตอบสนองกลับไปอย่างไรนะคะ นี่เห็นไหม ใบนี้นะ โอเค ใบถัดมา See God in all things โอเค เห็น God อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเห็นเลยนะคะ Notice subtle changes นี่ อ่ะ ให้ดูความงามของหน้าไพ่ของเขานะคะ จริงๆต้องบอกว่าเขาใช้สีใช้รูปภาพที่มีขนาดแบบชัดเจนเนี่ยค่ะ ไอ้ตัวสีพวกนี้นะ เรามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดการแบบ มัน มันช่วยในเรื่องของ ของการบำบัดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ประกอบกับข้อความที่อยู่ด้านหลังเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใช้ นำคำแนะนำข้างหลังเนี่ย เอาไปใช้ไปฝึกฝนได้นะคะ เพื่อทำให้เกิดความสมดุลในจิตใจของเราเนาะ แล้วก็ เอ่อ พัฒนาให้อารมณ์ดีขึ้น พัฒนาให้จิตใจดีขึ้น พัฒนาให้รู้สึกว่า โอ้ ฉันแก้ปัญหาได้ ปลดล็อกปัญหาได้นะคะ อืม เป็นอีกหนึ่งชุดที่เป็นไพ่เชิงบวก เออ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เป็นไพ่เชิงบวกค่ะ ที่สามารถสร้างพลังงานที่ดีๆให้กับเราได้นะคะ อืม อา ถูกใจชุดนี้นะเนี่ย ถูกใจชุดนี้ตั้งแต่ตอนที่สั่งซื้อแล้ว แล้วก็พอมาเห็นของจริงนี่ก็ โอ้ โอเคนะ ดีนะ ใช้ได้เลยชุดนี้ อุ๊ย ออกแบบมาคล้ายๆกันกับ ของคุณซอนยา <chuckles> ชุด ชุด Angel เอ๊ย ไม่ใช่ Angel Answer is simple นั่นแหละค่ะ เออ คล้ายๆกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ เราว่าเดี๋ยวเพื่อนๆต้องสนใจชุดนี้อีกแน่เลย <chuckles> ชุดนี้เนี่ยก็สั่งซื้อมาจากที่ Bookdepository แหละนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานกว่าเขาจะมาถึง เราไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเอามาหรือยังนะคะ แต่คิดว่าอาจจะเอามาแล้ว เพราะมีหลายๆชุดเลยอะ คือ ซื้อมาแล้วชนกับของ เอ่อ ที่เคียโนะ แล้วก็ของ Asia Books เนาะ ชนกันทุกทีเลย อันนี้ภาพเนี่ยค่ะ ไอ้ ไอ้ตัวการ์ดเนี่ยค่ะ จะมีความแบบหนืดๆของหน้าไพ่นิดนึงนะคะ การสับไพ่ก็เลยอาจจะค่อนข้างดูลำบากนิดนึงนะคะ นี่ๆๆๆ เออ กระแทกเลยจ้า อ่า เนี่ยค่ะ พอสับด้านข้าง ก็จะโดนกระแทกแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู คำแนะนำสำหรับวันนี้ให้ไปทดลองฝึกกันดีกว่าเนาะ วันนี้มีอะไรที่อยากจะให้เอาไปใช้ฝึกฝนกันได้บ้างจ๊ะ คะ Today lesson ใบ อ้าว ใบแรกเลยนะคะ Identity Change นะคะ เขาบอกว่าให้เราไปทำอะไร Identify one small change ที่คุณได้เลื่อนมันออกไป บางทีคุณอาจจะอยากที่จะ คือเหมือนกับอะไรที่แบบบางทีคุณอาจจะ คือเลือกมาสักหนึ่งเรื่องที่คุณอยากจะแบบ อยากจะพัฒนาตัวเอง แต่คุณเลื่อนมันไป คุณไม่ได้แบบเอามันมาพัฒนา คือแบบ เออ เดี๋ยวก่อนละกัน คืออันนี้เดี๋ยวฉันก็อยากจะแก้เรื่องนี้นะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ It could be anything from cleaning a drawer อย่างแบบอาจจะเป็นแบบ <laughs> เรื่องแบบ อา ฉันจะทำความสะอาดบ้าน ฉันทำความสะอาดลิ้นชักของฉันนะจ๊ะ อะไรอย่างงี้ เพื่อที่จะแบบ หรือแบบอาจจะเป็นแบบ อะไรเนี่ย <laughs> to getting a new hairstyle หรือแบบอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรลุคใหม่อะไรประมาณนี้ Change symbolically uh, can be frightened คือการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่แบบดูโหดร้าย ดูแบบไอ้นี่อยู่แล้วแหละ ดูแบบไม่อยากจะทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะ Your goal ก็คือ to recognize that you postpone a even small insignificant changes because intuitively you know that they can ignite powerful ones นี่ โอ้โฮ อารมณ์ประมาณแบบสิ่งเล็ก ๆ ที่ทรงพลังมาก คือคุณเปลี่ยนแปลงแค่สิ่งเล็ก ๆ เท่านั้นเองนะคะ มันอาจจะสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ของคุณที่มันแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ เป็นการแบบทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปได้แบบโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะ เขาบอกว่า เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามในการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นะคะ เออ อยากพัฒนาอะไร อยากทำอะไร อยากปรับปรุงอะไร อยากเปลี่ยนแปลงอะไร ทำเลยค่ะ เพื่อที่ให้มันเกิด impact หรือผลกระทบที่มันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นนะคะ อืม <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาพ เออ นะคะ ก็เป็นภาพเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังถือกุญแจเพื่อที่จะไปไขอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเปิดประตูตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะรับโชครับสิ่งดีๆ นี่เห็นไหมคะ มีความสดใสรออยู่ข้างหลังประตูอันนี้ เพียงแค่คุณไขประตูออกไปเพื่อไปเจอกับดอกไม้เหล่านี้เท่านั้นเองค่ะ ถือกุญแจอยู่ไขซะนะ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวไพ่ชุดนี้นะคะ อ่า เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกประทับใจนะคะ สำหรับ Wisdom of Healing Cards ชุดนี้จะมี ห้าสิบ ใบนะคะ เอาไปให้ฝึกฝน <laughs> ฝึกพัฒนากันนะคะ แล้วก็ไปสร้างพลังบวกกันนะคะ ให้มันเกิดขึ้นแล้วชีวิตจะได้สดใสมากขึ้นเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ